สวัสดีทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการขอย้ายนะครับโรงพยาบาลประกันสังคมนะครับซึ่งสามารถทำด้วยตนเองง่ายๆนะครับวิธีการนะครับไปที่ App Store นะครับหรือ Play Store นะครับสำหรับผู้ใช้ Android นะครับจากนั้นครับให้ดาวน์โหลดนะครับตรงนี้ครับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า SSO Connect ครับเราพิมพ์คำว่าประกันสังคมไปเลยก็ได้นะครับหรือพิมพ์ว่า SSO Connect ก็ได้นะครับ แอปหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับสีฟ้าแบบนี้นะครับจากนั้นครับให้เราทำการดาวน์โหลดเลยครับ นะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับนะเมื่อเข้างานมาแล้วเมื่อเข้าเปิดเข้าใช้งานแล้วนะครับในหน้าแอปเนี่ยนะครับจะมีให้เราทำการล็อกอินนะครับด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับแล้วก็รหัสผ่านที่เราเคยสร้างเอาไว้นะครับหรือใครที่ยังไม่เคยใช้งานแอปนี้เลยเนี่ยนะครับให้มาคลิกตรงนี้ครับที่คำว่าลงทะเบียนครับ เมื่อลงทะเบียนตรงนี้นะครับมันก็จะมีให้เรากรอกนะครับข้อมูลนะครับนะ ตรงสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับก็ ติ๊กเข้าไปนะครับมีเงื่อนไขต่างๆพวกนี้ก็ติ๊กไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปตรงนี้ก็จะใส่ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์มือถือนะครับตั้งค่ารหัสผ่านชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรพวกนี้นะครับก็ใส่ไปนะครับนะใครที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาล็อกอินเข้าสู่ระบบตรงนี้ครับ นะครับเมื่อกรอกนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะเข้าสู่ระบบของประกันสังคมเรียบร้อยแล้วนะครับในหน้านี้นะครับก็จะมีในส่วนของข้อมูลของเรานะครับมีชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโรงพยาบาลประกันสังคมนะครับอันนี้จะเป็นยอดเงินชราภาพนะครับเป็นยอดเงินสะสมเอาไว้นะครับเมื่อเราอายุครบ55 ปีนะครับก็จะได้เงินตรงนี้ไปนะครับเป็นเงินที่เอาไว้ใช้สำหรับยามชราภาพนะครับวันที่เราไม่มีงานทำแล้วนะครับอันนี้จะเป็นสิทธิประกันสังคม นะครับสำหรับทำฟันคงเหลือนะครับนะเราก็จะได้รับปีละ900 บาทนะครับสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับรายละเอียดอื่นๆนะครับทุกคนก็ลองไปเปิดดูนะครับว่ามีเมนูอะไรที่เราสามารถเช็คได้บ้างนะครับ ตรงนี้ครับด้านล่างสุดตรงนี้นะครับนะจะมีคำว่าเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมครับให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้ครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับนะมันจะมีให้ติ๊กนะครับว่าเลือกเปลี่ยนประจำปีนะครับหรือว่าย้ายที่อยู่นะครับแล้วก็ติ๊กไปนะครับสำหรับผมเนี่ยก็จะเปลี่ยนประจำปีนะครับจากนั้นครับ นะเราก็มาเลือกครับว่าเราจะเลือกโรงพยาบาลอะไรนะครับตรงนี้ครับ เราอยู่ในพื้นที่ชลบุรีนะครับหรือที่ทำงานเราอยู่ชลบุรีเนี่ยนะครับมันก็จะมีโรงงานในชลบุรีเนี่ยนะครับขึ้นมานะครับเราก็เลือกครับว่าเราต้องการที่จะ เข้าสู่ระบบประกันสังคมนะครับนะของโรงพยาบาลอะไรนะครับเวลาเราเจ็บป่วยไข้อะไรพวกนี้นะครับก็เลือกโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านเรานะครับใกล้ที่ทำงานเรานะครับ นะเมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสมมติว่าผมเลือกเป็นเอกชน2ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ตรงนี้เราก็อ่านนิดนึงนะครับอ่านเสร็จปุ๊บติ๊กยอมรับตรงนี้ครับแล้วก็กดยืนยัน นะครับเพียงเท่านี้นะครับนะใช้เวลาไม่นานนะครับนะไม่กี่วันนะครับโรงพยาบาลของเราที่เราทำการ สมัครนะครับ เพื่อขอย้ายหรือขอเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัตินะครับ เราก็ไปใช้สิทธิโรงพยาบาลนั้นได้เลยนะครับ กรณีที่จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็ตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลที่เราเลือกนั้นเนี่ยนะครับ มีสิทธิประกันสังคมที่โรงพยาบาลเขารองรับจำนวนคนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยจำนวนมันเต็มแล้วนะครับ รับต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับ ก็จะเลือกไม่ได้นะครับ มันก็จะถูกการปฏิเสธขอย้ายนะครับ เราก็เลือกโรงพยาบาลอื่นที่ใกล้เคียงอื่นๆแทนนะครับนี่เองนะครับนะก็เป็นขั้นตอนนะครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับ หรือย้ายนะครับโรงพยาบาลประกันสังคมด้วยตนเองนะครับ สามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับ ไม่ต้องวิ่งหรือวุ่นไปที่สำนักงานประกันสังคมนะครับทำได้ผ่านแอปพลิเคชันที่เราใช้งานได้เลยนะครับนะก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ